นะครับ มีเอามา ผมเพียงแต่ก็ครับ นี่ครับผม
มี นะครับ มีเอามาให้สอน สอนครับ สอนแบบ แบบที่แบบ ให้เขาทันกอครับผม สอนทำป้ายใหญ่ยังงดกันครับผม สอนทำป้ายใหญ่ยังงดกัน ทำอะไรโทรศัพท์ ทำอะไรแอปตัดต่อนี่ครับผม ทำอะไรแอปตัดต่อ ครับผม ทำแพ้ได้ ครับผม ไม่ผิดกฎหมายครับผม ข้างล่างก็ผิดกฎหมายจริงๆ นะครับผม ข้างล่างก็ผิดกฎหมายครับ
นะครับ
ไอ้มีแล้วร้อนอยู่
ผม
ไม่อยากโชว์ข้าว
อ๋อครับ
ผม ไป เราให้ใช้ขันเลย ในโทรศัพท์
ไกล
อยู่แค่ไกล ไว้ครับผม อันนี้อะไรผมถ่ายทำเดียวไว้หมดแล้ว ใช่ ใช่ แล้วก็มืดเลย ครับผม ว่าแบบผมไม่เห็นถ่ายตอนกลางวันไง ตอนกลางวันร้อนนะ ตอนร้อนแท้ครับผม ตอนหน้าร้อนเลยครับผม มาถ่ายใหม่ตอนกลางวัน ครับผม ให้ผมถ่ายตอนเย็นแหละ ตอนเย็นวันครับผม ไป แล้วให้เจอกันเลยครับ ไป
โ
อเคครับผม ไปเข้าในโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วครับผม มีผลงานอย่างด้วยครับผม เนี่ยทำได้ทันคนครับผม ถ้าคนทำไม่ได้ครับผม คนน่าทำได้อะ ทำไม่ได้เลยครับผม ทำไม่ได้ คนนี้สอนใหม่บ้าน ผมคิดมา ผมคิดว่าผมมาทำได้อะ แต่ผมว่าทำได้ ในฉันผมให้สอนใคร ครับผม สอนใครเลยครับผม ให้ใครคนเห็นครับผม ป้าผมอะ ป้าเห็นกับผมเลยครับผม ฟังทำเหมือนผมเลยครับผม ผมว่ามีที่สอนครับผม อันแรก เราข้างเข้าที่เฮียเขาทางไหนของนั้นเฮียเขาไวกว่า แล้วเห็นว่า ครับ อันนี้มา
ครับผม
อันนี้มาครับผม เห็นมาครับ แล้วเขามาอย่างนี้นะ มันไม่ร้อยให้ครับผม อย่างน้อยทำให้ทำผ้าอะไรอย่างเงี้ยข้างขวา ให้อย่างเงี้ยก็ใส่นะครับผม ให้อย่างเงี้ยก็ใส่ครับผม ผมมาก็ทำครับผม ให้เอาเข้าที่แอปเลยครับผม ผมเห็นแล้วครับ เห็นข้างล่างอะครับผม ผมใช้ห้าข้างข้างก็ใส่ได้แล้ว แล้วครั้งนี้ผมมาให้ทำบอลไปนะ ผมมาให้ทำบอลไป ให้หามาทิ้งให้ไว้ หาทำผลงานเลยผมหาทำผลงานเลย หาทำมากเลย แล้วก็เพลงงูครับผมผมมาเพลงสีดำครับ เอาเพลงสีดำก่อนครับผมผมให้เขาผมมาเอาเหลืองนะ เหลืองผมไม่ทำเป็นงานนี้ เอาแค่ เรียงเขาแล้ว ผมเอาเพลงสีเหลืองขอผมก็ใช้เลยครับผม แล้วก็เอาเพลงสีเหลืองแล้วก็ เอาของงาน นี้ครับ ครับผมนี่เลย อันนี้คอยคายอะไรอย่างเงี้ยครับผม ที่อะไรคายอย่างเงี้ยยังไงครับ ทำยังไงหัวทำมันนี้นะครับ ครับผมนี่ครับผมแล้วก็ ต้องพิมพ์ครับผมเดี๋ยว มา ครับคนนี้ครับผม ข้าวต้องพิมพ์ครับผม อันนั้นเดี๋ยวก่อนนะ พิมพ์ว่าพิมพ์คือพิมพ์ข้างว่าของผมมันไม่ถูกกฎหมายไง ของผมมันทำแบบ เห็น ทั้งเขียนไปออกแล้วคายก็ต้องพิมพ์สีดำนะผม ทั้งในโทรศัพท์เลย ก็ ทำไม่อยากกินก้อนว่ะผมมาทำไม่อยากกินก้อน ทำไม่อยากกินก้อนแต่กินก้อนอ่ะ นี่แหละ คนว่านะคะเหรอ ว่าให้ยังว่าไงไปแล้ว เนี่ยถ้าคนให้นะครับทำความเพียงแบบนี้เลย ไม่อย่างสีอะไรเหรอ สีดำเหรอ สีขาวอะไรอ่ะ สีดำอ่ะ ไอ้ของผมไม่ทำธรรมดามามาแล้วผม หาอีกครับผม มาหาทำเป็นของงานเป็นของงาวอ่ะ นี่อ่ะ งานเนี่ย ให้เขาห้ามให้ได้ครับผม ผมมาหาคำบ้างไหม ถ้าเขา พิมพ์ไป พิมพ์ว่าสวัสดิ์คงมีผมเพียงของอำเภอสวัสดิ์คงมีนะครับ อำเภอสวัสดิ์คงมีนะครับ มาไว้ที่ขาวอ่ะ ขอที่รับผมผมขมาบ ขมาบพาย พิมพ์ข้อทางนี้ครับผม มาค่ายยังงานนี้หอยแล้วครับผม นี่เลย อันนี้ว่าเห็นมากครับผมเห็นมากผมว่าของให้ชอบขอให้ด้วย ของอะไรเกินไปแล้วขอให้ไปครับผมเอาไว้วันเนี่ย เอาไว้ผมมาขอการที่ยิงเนี่ยผมมาเอาอย่างไรครับผมมาอย่างว่า119แทงหัวได้เลย แทงหัวได้เลยครับ มาเห็นความหมายเลยเดี๋ยว เอาข้างที่งานหน่อย ไปทำแทงหัวอ่ะ 19เองนะทั้งหมดนะ ผมทำเป็นงานนี้พอแล้วครับผม แต่ไม่เอาอันไม่เยอะนี่นะ นี่เลย นี่เลยครับผมให้ทั้งหลาย ครับผมมันเป็นค่าย อะไรยังงงข้างงานนี้ยัง ครับผม ไป ครั้งแรก ครับผม นะ เนี่ย ยุงมองไว้ว่ายุงมองว่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าใคร ไอ้ช่องที่ทางข้างงูครับผมข้างงูพอคางครับผม พอคางอ่ะอยากเป็นพอคางอ่ะ ข้างข้างก็หายรู้ไหมเราแล้วครับผมแล้วก็ ผมทิ้งไปครับผม รอพ่อแม่พ่อใหญ่มากละ รอเห็นถ้าทางไทยที่อยู่ ในที่อยู่นะครับ ครับผม ไปทางครับผมผมมาเข้า แหกน้อยข้างขัดไว้ ครับผมไม่ใครอยากขัดครับ แต่ผมไม่ นอนไม่ข้างขัดครับผม ไม่ข้างขัดครับผมถ้าขัดแล้วมันก็เสียหายครับผม ถ้าขัดแล้วข้างไอ้ขวา ขัดแล้วข้างไอ้อย่างข้าอย่างคน นั้นก็ทำผ่าน พาเราไปแข่งครับผม แข่งได้ยังคนครับผมไม่อันนี้ครับผม ไม่อันนี้ เอาไป แล้วก็ ไปโดดมา นะครับ เอาไว้ครับผม ร้อยครับ แพ้พันผมไม่ให้ทำแบบเดิมครับผม เอาเห็นเราทำแบบแพ้ขายแหงครับผม นี่ครับผม ผมไม่หนึ่งร้อยไหวครับผมแต่ผมไม่ได้หมดนะตอนนั้นผมก็ทำโมโหทีนึงเลย แต่ครั้งนี้เราทำพลาดอะไรอย่างรถกันนะ ทำนี้แหละ ทำนี้แหละทำนี้พยายามเป็นเนาะ ขอว่าเกินไปก่อนครับผม แล้วเด็กแล้ว ขายขึ้นมาไม่ไหวเลย นะครับผมเขามาว่า มีครับอะไรขายความทีทุกทีเลยไม่ทุกทีเลย อ๋อ เพราะว่าทีลอยพยายามมากนะครับผมมีพยายามว่างครับผมพยายามว่างเดี๋ยวขายให้ความรู้ให้ครับผมแต่ผมบางครั้งที่ยังวันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเห็นนะ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ถามลิงก์นะ ถามลิงก์เลย เพราะว่า เดี๋ยว สอน ทำนี้สอน ทำ
หม
ให้อะไรก็ผิดแพ้เดี๋ยวขยันนะพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้สอนทำ เอฟ
ทำหมวกอะ
ทำหมวกเทียมอ่ะทำหมวกเทียมอ่ะ แล้วก็ทีครับผมผมพูดผิดแล้วครับผมผมพูดแค่ปวกเทียมแบบนั้นอ่ะ ผมเป็นคนภาคเหนือครับผมผมเป็นคนพูดที่ถูกในทางครับผม ผมเป็นคนที่ เรื่องอาหาร ติเยอะ ผมเชิญที่ข้อหอ แปดนะครับผม ข้อแปดข้อหอแปดเนี่ย ข้อหอ2008นะคะของใครเลยครับผมความเขียนนะคะของใครเลยครับผม ฮ่าฮ่า ของใครที่วันเพียงครับผม เห็นนะแถวมันวันนะกูขึ้นนะเอาไม่งั้นนะกูขึ้นนะ นะครับไปติดตามแมวไว้ด้วยครับผม มาทิ้งไว้ให้ครับผม เอามาให้ เขาติดตามแมวให้ด้วยครับผมมันเป็นคนของแมวเป็นคนของเราเห็นแมวครับผมทั้งแมวครับ ทั้งแมวให้ทำให้บ้านทำแมวค่ะเองครับผม แล้วหาติดตามไว้ค่ะ ทำพอแมวเขามาทิ้ง แล้วเขามาทิ้งแมวไว้ด้วยครับผม เท้า คอยทำหินมันตกเอาหินไปทำไม แรก เราทำสิ่งที่เป็นรูปขาวๆครับผม ทำมาสอนแรมพอแล้วครับผมมันก็เป็นรูป ใ
ช่
แล้วครับผมที่ทานรูปครับผม ที่ทานรูปครับผมถ้าผมรู้ทานก็ขอให้ทางที่ย้อนหาคนด้วยครับผม ถ้า ทางที่รูปอะไรพอแล้วครับผมมันเป็น ผ้าอย่างผ้าอะไรอย่างเงี้ย ครับผม แล้วเราแบบ แล้วแถวนี้หน่อยครับผมเป็นผ้าอะไรอย่างเงี้ย อะไรอะ ไม่เห็นครับผมเอาภาพนี้ครับผม ผมอยากได้ครับเป็นรูปภาพ ครับ ทำให้เราข้างเราแค่ไข เราให้หัก ผมทำเลยครับผมนี่ครับผมที่เราอะ หัก ผมไม่เอาสีดำๆครับผมผมต้องการสีดำๆนะครับ ครับผม เอาแค่ผมแค่ง่ายครับ งบมา งบมา ที่ ไม่ได้อะเอาข้างคุ้มค่าหิมะ ง่ายมากเลยอะ เดี๋ยวครับผมภาพ ไปชมข้างในอะ เดี๋ยวครับผม เรามาทำไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ แล้วครับ และ แล้ว พักแห้งจริงๆทั้งหน่อยนะครับผม ถ้าคอม ถ้าคอมภาษาผมว่าผมยังมาได้ ผมยังมาได้ครับ ทำยังไง ต่อไปฮะ เอาหันกันออกมาแล้วก็ทำให้มันไงนะครับ นี่แหละ อาหาวาด เอาแบบเอาเพื่อมี เราเพื่อมีให้ได้ นะครับ ใครแข่งไหม แล้วก็ เอาอีกครับผมเอาไว้แล้วครับ เอาให้หนึ่งครับผม ยังไม่พอเยอะมากครับผมยังไม่พอไม่มาก ต่อไป เราพอครับผม ทำขัดหมุม ไอ้ขัดเราให้ได้อะ เห็นไหมความเงินมันพอมาของเรา นี่ครับ ผม ทำแบบนี้เลยครับผมให้ทำเดี๋ยวให้ได้ครับ นี่ครับผมก็ อย่างนี้ยังเห็นครับผมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นไหน ครับไม่ได้แล้วครับ นี่ นี่ครับผมยังไม่เข้ากันนะครับเนี่ย ไม่ยังไงครับผมแค่แข่งงมแบบ นี่ครับผม เอามาเห็นป้ายอะไรยังงงอะไรครับผมเอามาเห็นป้ายอะไรยังงงอะไรครับผม เดี๋ยวเรา เอาไปทำอะไรเนี่ย ครับผม ครับตรงที่การเสียบ การเสียบ แต่เขาไม่เสียบมา ทำเป็นแบบนี้เลย นะครับ ทำใช้ทางนี้ครับแต่ผมไม่ได้ใช้ทางนี้ ผมให้ทางนี้คือ ครับผมให้ทางอะไร ต้องเปลี่ยนเลยครับทำไมย้ำหมดก็ต้องเปลี่ยนเลยครับ ถ้าเขามี เสียงมุก ไม่มีเสียงมุก ให้มัน พักกัน มันเป็นป้ายยังงงอันนี้นะครับผมถ้าอยากทำก็ ป้ายยังงงนะ ทำว่า ทำเพลงป้ายเรียงรถ นี่เลยครับ ป้ายเรียงรถแต่ว่าไม่เท่ากันครับ เอาใช่ครับ อันไหนสีฟ้า ใช่ครับ ผมทำบนอยู่นะฮะ ไปนะครับผม ครับผมครับ นี่ครับ ดาวของร้อย นี่เลยครับผม แต่ผมเนี่ย ผ่าน เอาละสิว่าขวาครับผม ให้ผมว่าให้ได้แล้วครับผม แล้วก็ผมเตรียมเลย นี่ครับผม ผมมีช่างถ่ายไง แต่เขาไม่มีช่างถ่ายเลยครับผม แต่เขามาเอาไงผมรู้ แต่ผมไม่ทนครับผม เดี๋ยว นี่เลยครับผม ข้าว น้ำตาล ผัด ขอครับผม ไม่อยากถ่ายอะไรหน่อยครับผม ถ่ายหนึ่งครับผม นี่เลยครับผม นี่เลยครับผม มาป้ายทะเบียนรถกันแล้วครับผม ป้ายทะเบียนรถกันแล้ว ผมมาเห็นแล้วว่าป้ายทะเบียนรถเนี่ย ทำผ่านแอปอะไรครับผม แอปนี้แหละครับผม ทางใครทำด้วย แอปนี้แหละ ทำทางใครทำอะ นี่ไม่หายอ่ะ ขออายขอครับผม มีคนไร้ทั้งด้วยครับผม เดี๋ยวที่มาครับผม เดี๋ยวที่มาครับผม ที่มาว่าสอนโหลดอันนี้ครับผม สอนโหลด สอนโหลดแอปเพียโค แชร์ ให้แอปเพียโคแฟนเกม ของไอโฟน ของไอโฟนอ่ะ ของไอโฟนก็ เขาให้แอปแบบ แอปเหมือนแอปโหลดเกมอะ แอปแบบเพียโคอะ แชร์แอปอะ แอปของไอโฟนอ่ะ ทำให้เสียเงินตั้งแต่ของแพงหน่อย แต่ของไอโฟนอ่ะ มันมีแอปสีฟ้าๆ อะ มันเป็นรูปพีอยู่อะ อันนั้นแหละของไอโฟนครับ ของเกม แต่ครั้งนี้ เดี๋ยวขอทีหลังนะครับผม เดี๋ยวสอนโหลดครับผม สอนโหลดครับผม มันเป็นแบบ แต่โหลดเกมแบบของไอโฟนนะ แต่เราใช้ของแอนดรอยด์ครับผม เดี๋ยวที่มาครับผม อ่ะ